来这里，让你心想事成，身体健康，一路幸福，发财恭喜ครับสุขสบายดีครับ ขอซาวมนตราพญานาคราชครับชุดที่เราบวงสรวงที่ปราสาทหินเขาพนมรุ้ง และได้บวงสรวงที่ประเทศจีนปักกิ่งมองโกเลีย ยะโฮบารู ด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตในสถาน ด้วยมนตราพญานาคราช เอหิสังฆัง ปิโยนาคา สุบันนะนัง มะยังกา ยะวาจขัด สมาอุ นารายณ์บรรทมศิลป์อนันตสายินสินธุ อเสรวาทพยางู ราชาแห่งเจ้าบาดาล สายเลือดศิลปินนะครับครับหลานสาวแท้ๆซึ่งเราได้บวงสรวงและเดินไปรอบโลกในชุดนี้นะครับสบายดีเด้อพี่น้องชาวลาวนะครับ
เอหิเม สังฆังนาเกวยปิโย โอนาคา เอหิเง สังฆังนาเกวยปิโย วนาคา สุบันนานัง มายังกา ยาวา จะขาดเน สมาอุเง สุปันนานัง มายังกา ยาวา จะขาดเน สมาอุเง นารายณ์ บรรทมสินเน อนันตสา ยินเน วาสินทุเง นารายณ์ บรรทมสินเน อนันตสา ยินเน วาสินทุเง อาเซียนวา นะ พญางูเน ราชา แห่งเจ้าเอ อุบาดาล อาเซียนรวา นะ พญางูราชา แห่งเจ้าเอ๋ยโอบาดาล เอหิสังฆัง ปิโ
โยนาคา สุบันนะนัง มะยังกา ยะวาจขัด สมาอุ นารายบรรทมศิลป์ อนันตสายินสินธุ อศิรวาทพญางู ราชาแห่งเจ้าบาดาล เอาโมเอย ด้วยเจ็ดสายยานตระกูลเดองค์พญานาคีนาคา ที่สถิตในสถานผืนปัตตภี จงลงมัวลงมาปกปักรักษาทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้เอาโมเอย โมเอย
น้อมรำถวายเอ่ยเทพไทยนาคา น้อมรำถวายเอ่ยเทพไทยนาคาเถิดริงไปไล งามตาเออเออเออ กัมปนานาคาปาฏิหาริย์ ภาษาธิกาเอ่ยใต้บาดาลมหัศจรรย์ ภาษาธิกาเอ่ยใต้บาดาลมหัศจรรย์สมนัสพระเกษมสำราญเออเออเออเอยแสงกับกัน รม ดี
ด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตณสถาน องค์ปู่ศรีสุโธ องค์แม่ย่าศรีประทุมมา องค์พญานาคประปิลเวงที่อยู่บนยอดปราสาทบายน ที่ได้ทำพิธีบวงสรวงณเมืองนครวัด เมืองนครธมปราสาทตาพรหมพนมกุเลนเชิญท่านเสด็จลงมาเพื่อประทานพรชัยเอาโมเอย
นาคราชมหา นาคราชาเอ๋ยนาคราชมหา นาคราชาเทวาชยะเต ติเม เอ เอยนิรันตรายเตติ เอ เอยนิรันตรายเตติ พรหมจรรย์ปีติอัฏฐายุงมนัสวีเอ๋ยพรหมจรรย์ปีติอัฏฐายุงมนัสวีบวงสรวงนาคีโส ติงเอ เอ เอยสิริมงคลพรชัย เอ เอยสิริมงคลเอยพรชัย นี่คุณมิ่งเมียเปรียงปริม ដែលរយោរយឹមនៅក្នុងព្រៃព្រឹក្សា អេព្រះអង្គមានឫទ្ធិសន្ធិដ្ឋសន្តាននៅឯណា เอาเฮาแม่เฮาโมเอ้ย โมเอ้ยมาเยอะ ด้วยบารมีแห่งสายญาณองค์พญานาคีนาคาเอาขอเสียงมาเยอะ เอาโมเอ้ย ท่านใดอยากฟ้อนลุกขึ้นฟ้อนเลยนะ
น้อมก่อนถวายขอพรนาคาพนินทรมหิทธิ สัจจา นิติรงค์ผู้ชงยิ่งใหญ่ทรงโปรดปราณี ทรงโปรดปราณีบารมีปกป้อง โพยภัย เดชะพญานาคเกรียงไกร พี่น้องชาวไทยเจริญรุ่งเรืองเอ่ย เออเออเออ เออ ด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตในสถาน ด้วยมนตราพญานาคราช เอหิสังฆัง ปิโยนาคา สุปันนะนัง มะยังกา ยะวาจะขัดสมาอุเอ หิ ขอถวายพรนะครับ สาธุขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ในชุดนี้นะครับเราได้บวงสรวง ทั้งในและก็ต่างประเทศในวันที่สองถึงสิบนี้ ท่านชายจากประเทศซาอุนะครับให้เราทำพิธีที่ปราสาทนครวัดนครธมนะครับ เพราะฉะนั้นท่านใดอยากไปร่วม